สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิสาหกิจชุมชนรวบรวมมะพร้าวทับสะแกและแปรรูปนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนเลย เราชื่อน้องทับสะแกค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าวิสาหกิจชุมชนทับสะแกคืออะไร เป็นมายังไง เรามีคำตอบ เชิญรับชมได้เลยค่ะ วิสาหกิจชุมชนรวบรวมมะพร้าวทับสะแกและแปรรูป เป็นองค์กรเกษตรที่ดำเนินการโดยคณะบุคคลที่รวมตัวเพื่อประกอบกิจการเพื่อสร้างรายได้และเพื่อการพึ่งพาตัวเองของครอบครัวและชุมชน อีกทั้งเป็นการรวมตัวเพื่อช่วยแก้ปัญหาในการประกอบอาชีพของเหล่าเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนรวบรวมผลผลิตมะพร้าวทับสะแกและแปรรูปค่ะ มีสมาชิกจำนวน แปด กลุ่ม มีสมาชิกประกอบอาชีพทำไร่สับปะรด สวนมะพร้าวน้ำหอม และสวนกล้วยน้ำว้า ซึ่งจะมีการประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ จึงรวมตัวจัดตั้งกลุ่มรวบรวมผลผลิตเกษตรได้แก่กล้วยน้ำว้า มะพร้าว และสับปะรด เพื่อสร้างอำนาจการต่อรองกำหนดราคาผลผลิต และค้นหาแหล่งจัดจำหน่ายผลผลิตเกษตรด้วยตนเอง เพื่อให้เกษตรสามารถกำหนดราคาผลผลิตได้เอง และเพื่อแก้ไขปัญหาพ่อค้ากดราคาได้อีกด้วย